หลังจากได้ดูตัวอย่าง Dragon Quest VII Reimaging ในงาน Nintendo Direct ก็รู้สึกอึ้งและเฮ้ย เอาจริงเหรอนี่ เกมนี้ remake อีกรอบหนึ่งแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้มีการ remake ใน Nintendo 3DS แล้วก็ remaster ลงในมือถืออีกด้วย แต่ในมือถือนั้นลงเฉพาะ Android และเป็นโซนญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว ส่วนการ remake ในเวอร์ชันนี้นั้น น่าจะลงให้กับทุกเครื่องแน่นอน แล้วก็ภาพดูสวยแอนิเมชันดูดี สมกับการที่จะเป็นเกมนี้ได้อย่างจริง ดูจากตัวอย่างนะ เกมนี้ครั้งแรกนั้นลงให้กับเครื่อง PlayStation 1 ในตอนนั้นก็ถือว่าว้าวแล้ว จากการยกระดับจาก Dragon Quest จากเครื่อง Super Nintendo ที่จากภาพจากมุมมองจากด้านบนเพียงอย่างเดียว เปลี่ยนเป็น 3 มิติที่หมุนรอบๆได้ ถึงแม้จะเทียบไม่ได้กับ Final 7 ในตอนนั้น แต่ก็ถือว่ายกระดับจาก Dragon Quest ภาคเดิมๆ ที่เคยมีมา และมีเพิ่มฉาก CG เข้ามาด้วย ถึงแม้จะมีน้อยก็ตาม แต่นั่นมันในเวอร์ชั่นของ Play 1 นะ ตอนเอามา remake ลง 3DS ก็ตัดฉาก CG ออกไปหมด เหลือแต่ฉาก in-game ไปเลย ซึ่งในมือถือก็เหมือนกัน แต่ในตัวอย่างใหม่นี้ของภาค Reimaging ก็น่าจะปรับทุกอย่างใหม่หมด มันดูเหมือนหนังการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเลย ดูสวยน่าเล่นมาก ชักอยากให้ถึงปีหน้าไวๆแล้วเชียว แต่เดี๋ยวก่อน แล้ว Dragon Quest 12 ล่ะ หายไปไหน ประกาศมาแล้วเงียบไปเลยนะครับ กลับมาทำภาค 7 remake แทน ก็ถือว่าโอเค ก็ยังดี มีภาค 1 ภาค 2 HD 2D แล้วก็มีภาค 7 มาต่อเลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีให้เล่นนะครับ อ้าว เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าตอน Dragon Quest ภาค 7 ที่ทำลง Play 1 ตอนแรกนั้นมันเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากตรงนี้เลยนะ นี่เพลงเดิมสุดคลาสสิกที่มีมาทุกภาค ตอนนั้นเปิดมาถึงกับโอ้ ภาพเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ โอ้ นี่ฉากปราสาท ฉากแผนที่ อะไรต่างๆนะ น้ำทะเลตอนนั้นก็ว้าวแล้วครับ ในตอนนั้นก็นึกว่าจะได้เล่นฉากแบบนี้แล้วนะ แต่จริงๆแล้วในเกมมันไม่ใช่นะ <laughs> แล้วก็โอเค อย่างน้อยก็ถ้ามีแบบนี้ให้ดูระหว่างเกมก็ดีนะครับ แต่พอเล่นจริงๆแล้วมันก็มีไม่กี่ฉากหรอก ซึ่งก็ฉากเปิดก็ยาวที่สุดแล้วแหละ แบบนี้นะ แล้วก็เล่นไปถึงจะมีอีกนิดหน่อยในบางฉากเท่านั้น นี่ในเกมมาแล้วตอนเล่น ตัวละครเราแค่นี้เอง แต่ฉากก็ถือว่าดูดีอะครับ แล้วก็หมุนได้ด้วย นี่ฉากออกเรือในตอนนั้น ถือว่ายิ่งใหญ่เหมือนกัน โอเค มาดูในฝั่งของเครื่อง 3DS กันบ้างนะครับ ภาพก็สวยขึ้นถือว่าเยอะเลยแหละ เนี่ยภาพตอนเล่นถือว่าดูดียกระดับขึ้นมาเลย แต่ก็นะด้วยความที่เป็นเครื่อง 3DS มันก็จอเล็กนิดเดียว เวลาเราดูในนั้นมันก็ สวยแหละ ยังไม่พอยังเอาไปลงมือถือด้วย ในมือถือก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วมันก็ภาพคมขึ้น แล้วก็ได้จอยาวๆแบบ แนวตั้งนะ แล้วเราก็หมุนไปหมุนมาเล่นได้ อันนี้ตอนต่อสู้นะ มันก็เห็นตัวเราด้วย ใน 3DS ก็เห็นนะ แต่เห็นครึ่งเดียว อันนี้มันยาวไง มันก็เลยเห็นเต็มๆได้อ๋อในตัวอย่างนี้เขาน่าจะมอดภาษาอังกฤษมาลงนะ จริงๆแล้วตัวเกมมันมีแต่ภาษาญี่ปุ่น อันนี้ลองเทียบกับเวอร์ชัน 3DS ดูนะ จะเห็นว่าของ 3DS ภาพมันแตกนะ แต่เราก็ขยายนั่นแหละ แต่ถ้าของมือถือขยายมันไม่แตกไง อันนี้ตอนสู้แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ของ 3DS มันก็คือจอล่างจะเป็นแถบพลังนั่นแหละ ของมือถือก็ย้ายแถบพลังไปที่ข้างบนแทน แล้วก็เห็นตัวละครเต็มนะเนี่ยของ 3DS เห็นตัวละครครึ่งเดียว มาดูของฝั่งเวอร์ชันดั้งเดิมกันบ้างนะ มันก็ไม่แย่นะในตอนนั้นน่ะ ก็ถือว่ามีแอนิเมชันให้แล้ว แต่ว่ามันไม่กระดุกกระดิกตอนอยู่ ตอนรอสู้นี่สิ มันขยับแค่ตอนโจมตีเรา แล้วก็ไม่เห็นตัวละครอันนี้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ตั้งแต่แรกๆ แล้วก็มาดูฉากสู้ในเวอร์ชันใหม่กันบ้างนะ เท่าที่เห็นนี่ มันก็น่าจะคล้ายๆของเวอร์ชัน 3DS นะ แต่ถ้ามันทำเหมือนภาค 11 เลยก็น่าจะดีอยู่ ก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ แต่รวมๆแล้วดูดีน่าเล่นแน่นอน ก็โอเค จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการ เรียกว่าอะไรดี เปรียบเทียบรีวิว กึ่งรีวิวตัวอย่างนะ <laughs> แล้วเอาของเก่ามาพูดถึงนิดหน่อยแค่นั้น ส่วนตัวแล้วผมชอบซีรีส์นี้อยู่แล้วนะ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวมีเกมอะไรน่าสนใจก็เอามาพูดคุยกันใหม่นะครับ โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Dragon Quest VII Reimagined.
That's the spirit. Look out, world. Here we come!